สวัสดีครับ หนทางหมื่นลี้เริ่มที่ก้าวแรก คลิปนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้กับใครบางคน ที่กำลังจะเริ่มธุรกิจ หรือว่าเริ่มงาน อะไรแล้วแต่ ที่มีความขวัญมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่ายังไม่สามารถเริ่มต้นได้ ไม่รู้จะเริ่มยังไง หนทางหมื่นลี้เริ่มที่ก้าวแรกเป็นภาษิตจีนโบราณ ที่เปรียบเปรยไว้ว่า ถ้าเราจะเดินทางสักหมื่นกิโลเมตร เราต้องก้าวก้าวที่หนึ่งออกไปก่อน แล้วก้าวที่สองก้าวที่สามก็จะค่อยๆก้าวได้ ถ้าเรายืนขาชิดอยู่ ไม่ได้ก้าวสักที แล้วเมื่อไหร่จะถึงหนึ่งหมื่นกิโลเมตร หรือหนึ่งหมื่นลี้ที่ว่าหนึ่งหมื่นลี้เท่ากับกี่กิโลเมตรน้าไก่ก็ไม่ทราบ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญอยู่ที่ว่า การเริ่มต้นก้าวแรกนี่แหละ มันเป็นอะไรเล็กๆสำหรับใครบางคน ที่ร่ำรวยมาแล้ว มีสตงสตางค์เยอะแยะ พ่อแม่ก็รวย ปู่ย่าก็รวย ฉันไม่จำเป็นต้องมีก้าวแรก ฉันจะมีก้าวที่สิบเลยก็ได้ ก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับ จะได้ช่วยเหลือผู้คนที่ยังต้องการโอกาสอีกมากมายสำหรับใครที่ไม่มีโอกาส ก้าวแรก เป็นจุดเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่จบปริญญา ก้าวแรกก็ต้องเรียนอนุบาลหนึ่ง จุดเล็กๆที่สามารถยิ่งใหญ่ได้ ประกายไฟเล็กๆ ก็สามารถจุดระเบิดเครื่องยนต์ของเรือสำราญขนาดใหญ่ได้ ประกายไฟเล็กๆ ก็จุดเครื่องยนต์ของเครื่องบินจัมโบ้ลำมหึมา ให้ลอยไปสู่อากาศได้ ถ้าไม่มีประกายไฟเล็กๆอันนั้น เครื่องบินลำใหญ่มหึมาก็กลายเป็นเศษเหล็กที่วางอยู่บนพื้นดิน เพราะฉะนั้นก้าวที่หนึ่งมีความสำคัญกว่าก้าวสุดท้าย เมื่อได้ก้าวที่หนึ่งเข้าไปแล้ว มันคือความสำเร็จครึ่งทาง ก้าวต่อๆไปก็คือความสำเร็จอีกครึ่งทาง ถ้าเราไม่ก้าว ไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จหรอกครับ นั่งนั่งนอนนอนไม่ทำอะไรเลย ลองทำอะไรเล็กๆสักอย่างหนึ่ง ที่เราอยากจะทำ เป็นก้าวที่หนึ่ง ลองก้าวที่หนึ่งดูสิครับ ว่า มันเป็นยังไง ลองจุดประกายไฟดูสิครับ เพราะว่า ไม่แน่ว่าเราอาจจะเป็น เครื่องบิน ลำมหึมาลำนั้นก็ได้ ถ้าไม่ลองกดปุ่มสตาร์ทดู จะรู้ได้ไงว่า เราเป็นเครื่องสูบน้ำเล็กๆหรือเราเป็นเครื่องบินลำใหญ่มหึมา ถ้าเรามารู้ว่าเราเป็นเครื่องบินลำใหญ่ มหึมา สามารถบรรทุกผู้คนได้ เที่ยวละ ห้าร้อยคน มารู้ว่าตอนอายุ เก้าสิบ แล้วน่าจะเสียใจไหมครับ ลองดูนะครับ ลอง ก้าวออกไป สักเล็กน้อย ให้เป็นก้าวที่หนึ่ง แล้วก้าวที่สอง ก้าวที่สามมันจะ ค่อยๆตามมา ดีกว่ายืนขาชิด ไม่ยอมก้าวสักที วันนี้ขอให้ทุกคน มีความสุขแล้วก็รักกันเยอะๆนะครับ ถ้าชอบ ก็กดติดตามครับ สวัสดีครับ